มาซาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยตัดสินใจเรียกอนันต์ยอดสังวาลเข้ามาติดทัพช้างศึกเตรียมลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกสองนัดเจอไต้หวัน สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงคอบอลชิงต้งมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลที่นำมาฝากกันเป็นประจำจากทั่วโลกเลยนะครับวันนี้ขอไปเกาะติดสถานการณ์ของทีมชาติไทยกันบ้างครับโดยพลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยนะครับมีคิวลงแข่งขันในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนะครับเป็นเกมนัดที่สามแล้วก็นัดที่สี่นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยลงสนามมาแล้วสองเกมนะครับก็คือเกมชนะศรีลังกาแล้วก็กลายบุกไปแพ้ให้กับทางเติร์กเมนิสถานมาสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็ทำให้สถานการณ์การผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในช่วงต้นปีหน้าที่ประเทศซาอุดิอาระเบียชักจะไม่แน่นอนแล้วนะครับเพราะว่าในรอบคัดเลือกนี้เนี่ยเขาจะเอาทีมแชมป์กลุ่มเท่านั้นนะครับผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในช่วงเดือนมกราคมปีหน้านะครับล่าสุดนะครับทีมชาติไทยหลังจากที่มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะออกมาแล้วก็ปรากฏว่ามีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติมจนทำให้ต้องถอนตัวออกจากทีมชุดนี้เขาคนนั้นก็คือปรเมศอาจวิไลนะครับดาวยิงจากสโมสรยูบิโรอิวาตะนะครับซึ่งปรเมศอาจวิไลเนี่ยก็มีการส่งหนังสือนะครับถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วก็ยืนยันว่าเจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่พร้อมลงสนามในสองเกมที่เจอกับไต้หวันนะครับซึ่งทางมาซาดะอิชิอิกุนซือของพลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยเนี่ยซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับเก้าอี้ตอนนี้เริ่มอุ่นๆแล้วก็ได้มีการเรียกเจ้าโฟแบร์นะครับอนันต์ยอดสังวานปีกจากสโมสรลำพูนวอริเออร์เข้ามาทดแทนนะครับก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าโฟแบร์อนันต์ยอดสังวานในซีซั่นนี้เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆนะครับกับสโมสรลำพูนวอริเออร์นะครับล่าสุดก็เพิ่งยิงประตูแล้วก็ทำแอสซิสต์ในเกมที่ลำพูนวอริเออร์ครับเปิดบ้านเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดไปสุดมันสองประตูต่อสองนะครับแล้วก็ที่สำคัญในซีซั่นนี้เขายิงไปถึงสามประตูสามประตูที่เขาทำได้ยิงได้คมกริบแล้วก็มีลูกสวยๆด้วยนะครับแถมทำไปถึงสี่แอสซิสต์นะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะไทยที่ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับในซีซั่นนี้ก็ไม่แปลกที่ทางอิชิอิจะมอบโอกาสให้กับอนันต์ยอดสังวานอีกครั้งนะครับแม้ว่าอนันต์ยอดสังวานเนี่ยจะทำผลงานไม่ดีแล้วก็โดนแฟนบอลวิจารณ์เยอะนะครับในศึกบอลชิงแชมป์อาเซียนที่ผ่านมานะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องยอมรับเลยว่าอนันต์ยอดสังวานเนี่ยอายุยังน้อยอยู่นะครับเป็นดาวรุ่งแต่ในเรื่องของเทคนิคประสบการณ์ในฟุตบอลลีกแล้วก็ความสามารถเนี่ยผมว่าเขาพัฒนาขึ้นทุกปีนะครับดังนั้นผมมองว่า การที่ทางมาซาดะอิชิเรียกอนันต์ยอดสังวาลมาติดทีมชาติไทยครั้งนี้เป็นการเลือกที่ถูกต้องอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องไปรอให้เจ้าตัวนะครับปรับตัวเข้ากับพี่ๆในทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ถ้าเจ้าตัวเล่นได้อย่างมั่นใจผมว่าอนันต์ยอดสังวาลจะเป็นไพ่เด็ดของทีมชาติไทยนะครับในการลงสนามเจอกับไต้หวันทั้งสองนัดอย่างแน่นอนนะครับโดยทีมชาติไทยนะครับจะลงสนามเจอกับไต้หวันสองนัดวันที่เก้าตุลาคมนี้รวมไปถึงวันที่สิบสี่ตุลาคมนี้นะครับเป้าหมายเดียวของทีมชาติไทยนั่นก็คือการคว้าสามแต้มให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าทีมชาติไทยไม่สามารถเก็บสามแต้มจากสองนัดรวมหกแต้มได้ในโอกาสที่จะตกรอบแล้วก็ไม่ได้ไปเล่นในศึกบอลเอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะมีสูงขึ้นมาทันทีนะครับเพราะฉะนั้นสองนัดนี้ก็ถือว่าจะเป็นการชี้ชะตาของทีมชาติไทยรวมไปถึงมาซาดะอิชิอินะครับที่ตอนนี้สถานการณ์อย่างที่บอกไปไม่ค่อยจะแน่นอนนะครับแล้วก็ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วก็มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยแล้วว่าถ้าสองเกมนี้ไม่ได้หกแต้มไม่ชนะรวดต้องมีคนรับผิดชอบแน่นอนครับการรับผิดชอบเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรที่ซับซ้อนเลยครับนั่นก็คือการโดนปลดจากตำแหน่งกุนซือนั่นเองครับอย่าลืมให้กำลังใจทีมชาติไทยกันด้วยครับเก้าและสิบสี่ตุลาคมนี้เจอไต้หวันทั้งสองนัดครับนี่เป็นข่าวสารของไหวที่นำมาฝากกันเป็นที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับ